เดี๋ยวหันหน้ากันเด้อ หันหน้าหาเพื่อนกันเด้อก่อน ต้นลานด้วยนะ ต้นใบลาน ข้างหลังนะ ตัวหนอนเจาะใบมันเป็นชิ้นแกงนะคะ เสร็จแล้วก็ไปต้มให้มันจืด เห็นข้างหลัง เอาข้างหลังก่อนนะคะ กำลังทำหน่อไม้ ทำเป็นชิ้นจะไปต้ม ต้มไว้แกงนะคะ เป็นชิ้นแกงนะคะ เสร็จแล้วก็ไปต้มให้มันจืด จังเข้าไปเบิ่งซี่โครงหมูมา แกงใส่ ก็จะทำคอนเทนต์ได้เนาะ เอาแต่อันเก่าแล้วก็บกคักเด้ หันหลังให้เด้อเรานี่ ต้องตั้งแล้วนำจังสูงจึงเห็น เห็นข้างหลัง เอาข้างหลังก่อนนะคะ กำลังทำหน่อไม้ ทำเป็นชิ้นจะไปต้ม ต้มไว้แกงนะคะ เห็นข้างหลัง เอาข้างหลังก่อนนะคะ กำลังทำหน่อไม้ ทำเป็นชิ้นจะไปต้ม ต้มไว้แกงนะคะ อร่อยเหมือนกันนะ ไม้ไฟป่าก็จะเอามาเผาไว้ทำซุป ซุปหน่อไม้ ก็ได้เก็บของขึ้น ก็จะทำคอนเทนต์ได้เนาะ เอาแต่อันเก่าแล้วก็บกคักเด้ ไม่รู้หน้าตายังไง <laughs> บ้านเลย <laughs> คนลงมาตั้งหลายรอบก็จะมา ของเต็มเลยนะนะ เตรียมมาเยอะกันนะ คิดถึงฝีมือแม่เนาะ สมัยนั้น แกงอร่อย แกงหน่อไม้ อร่อย แกงใส่ปลาหมอก็อร่อยเนาะ ปลาดุกปลาช่อนนะ หน้านี้นะ ปลามันแกงใส่หน่อไม้แซ่บแซ่บ ต้องตั้งแล้วนำจังสูงจึงเห็น คิดถึงฝีมือแม่เนาะ สมัยนั้น แกงอร่อย แกงหน่อไม้ เดี๋ยวหันหน้ากันเลย กินได้ไม่เบื่อนะคะ แกงหน่อไม้ เมนูหน่อไม้ ง่ายๆหาได้ มีในสวนเรากับ ที่มองเห็นนะคือ สองนาทีแล้วเนาะ สามก็แล้วกัน บ้านเลย <laughs> คนลงมาตั้งหลายรอบก็จะหมด ของเต็มเลยนะนะ เตรียมมาเยอะกันนะ ตัดครึ่งนะคะนี่นะ มันก็ตัดครึ่งมันยาวโพด ทำบ้านเลย <laughs> คนลงมาตั้งหลายรอบก็จะหมด ของเต็มเลยนะนะ เตรียมมาเยอะกันนะ ก็ได้เก็บของขึ้นเป็นข้างหลัง เอาข้างหลังก่อนนะคะ กำลังทำ หน่อไม้ ทำเป็นชิ้นจะไปต้ม ต้มไว้แกงนะคะ บ้านเลย <laughs> คนลงมาตั้งหลายรอบก็จะหมด ของเต็มเลยนะนะ เตรียมมาเยอะกันนะ ที่มองเห็นนะคือ จังเข้าไปเบิ่งซี่โครงหมูมา แกงใส่ อ้าว สามนาทีกว่าแล้ว ขอชิ้นแกงนะคะ เสร็จแล้วก็ไปต้มให้มันจืด อันนี้ไปต้มหน่อไม้ไว้แกง อร่อย แกงเสร็จปลาหมอก็อร่อยเนาะ ปลาดุกปลาช่อนนะ หน้านี้นะ ปลามันแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ เดี๋ยวหันหน้ากันเลย เหมือนต้นตาลอยู่โน่นเนาะ ชอบกินใบตาลกับใบลาน หนอนอันนั้นนะ อันนี้จะต้มหน่อไม้ไว้แกง ตัดครึ่งนะคะนี่นะ มันก็ตัดครึ่งมันยาวโพด ทำเป็น ก็จะทำคอนเทนต์ได้เนาะ เอาแต่อันเก่าแล้วก็บกคักเด้ ที่มองเห็นนะคือ ธรรมชาติก็นู่น อยู่ริมบึงนะมีหน่อไม้ไผ่ป่านะอร่อย เหมือนต้นตาลอยู่โน่นเนาะชอบกินใบตาลกับใบลาน หนอนอันนั้นนะ ฉันเข้าไปเบิ่งซี่โครงหมูมา แกงใส่ เหมือนต้นตาลอยู่โน่นเนาะชอบกินใบตาลกับใบลาน หนอนอันนั้นนะ อ้าวสามนาทีกว่าแล้วก็ชิ้นแกงนะคะ เสร็จแล้วก็ไปต้มให้มันจืดธรรมชาติก็นู่น อยู่ริมบึงนะมีหน่อไม้ไผ่ป่านะอร่อย สองนาทีแล้วเนาะ สามก็แล้วกัน ตัดครึ่งนะคะนี่นะ มันก็ตัดครึ่งมันยาวโพด ทำเป็น ก็จะทำคอนเทนต์ได้เนาะ เอาแต่อันเก่าแล้วก็บกคักเด้ ต้องตั้งแล้วนำจังสูงจึงเห็น บรรพบุรุษนะคะ ย่ากับ พ่อกับแม่ ปู่นะบ่ทันนะบ่ทัน ฉันเข้าไปเบิ่งซี่โครงหมูมา แกงใส่เป็นชิ้นแกงนะคะ เสร็จแล้วก็ไปต้มให้มันจืด แล้วก็ได้เก็บของขึ้น ก็จะทำคอนเทนต์ได้เนาะ เอาแต่อันเก่าแล้วก็บกคักเด้ ธรรมชาติก็นู่น อยู่ริมบึงนะมีหน่อไม้ไผ่ป่านะอร่อยพบุรุษนะคะ ย่ากับ พ่อกับแม่ ปู่นะบ่ทันนะบ่ทัน ที่มองเห็นนะคือ เห็นข้างหลัง เอาข้างหลังก่อนนะคะ กำลังทำหน่อไม้ทำเป็นชิ้นจะไปต้ม ต้มไว้แกงนะคะ ลายตาไหมนะ หันหน้าหาเพื่อนกันเด้อก่อน ต้นลานด้วยนะ ต้นใบลาน ข้างหลังนะ ตัวหนอนเจาะใบมัน อร่อยเหมือนกันนะ ไม้ไฟป่าก็จะเอามาเผาไว้ทำซุป ซุปหน่อไม้ อันนี้จะต้มหน่อไม้ไว้แกง